สบายดีทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่อยเว้าแล้วกะไปอีกเด้อ อันนี้จ่อยก็สิมาต่อคลิปที่ย่างมาห้วยเมื่อกี้ เมื่อกี้มันยาวแฮง อันนี้จ่อยก็สิเมือขุดมันต้นนำแม่ เดี๋ยวจ่อยสิถ่ายแบบตอนเมือขุดมันต้น แล้วก็ตอนย่างกลับไป แบบไปบักหมากปีหยังพวกนี้เด้ จ่อยอยากมาถ่ายอยู่ห้วยเหนือเหนือพุ้นล่ะ ให้ทุกคนเบิ่ง แต่ว่าจ่อยก็บ่กล้าเมือ จ่อยย้านหมูป่า <laughs> เดี๋ยวจ่อยสิมาขุดมันต้นนำแม่ก่อนเด้ อุปกรณ์ที่เฮาขุดมันก็สิแม่นเสียมอันนี้ล่ะ เสียมขุดมันต้น แม่ของจ่อยก็ไปพุ้นละทุกคน นี่ก็สวนมันต้น เดี๋ยวเดี๋ยวจ่อยสิพาไปเบิ่งว่าเป็นจั่งใด ไป เว้าแล้วกะไป และทุกคน อันนี้ก็อยู่สวนมันต้นนี่ สวนหมากมัน สวนหมากมันต้น เว้าเว้ารวมแบบภาษาท้องถิ่นก็คือหมากมันกอ อันนั้นก็มันแขม แขมที่ไปเฮ็ดไม้กวาด มื้อหน้าจ่อยสิสอนวิธีเฮ็ดไม้กวาด จ่อยสิได้เอาแขมเฮ็ดไม้กวาด กวาด กวาดแต่เฮือน บ่มีบ่มีไม้กวาดละ <laughs> มาขุดอยู่เทิงพุ้นเด้ บ่อนตะหมูป่ากิน ขุดอยู่อยู่ลุ่มพี้มันยังเบขุด อืมทุกคนนะ มีผักสลัดงามงาม อยู่บ้านจอยเอิ้นผักสลัด อยู่ไทยเอิ้นว่าผักอิหยังฮู้ ยินอันเขาเจ้าว่าแบบละ มันภาษาท้องถิ่นของไผของมัน อืมผักสลัดชนิดนี้แหละที่อันจ่อยแบบไทบ้านจ่อยไปกิน อันนี้มันชนิดใบน้อยนี่ทุกคน แล้วมันก็มีสองชนิดอยู่นำกันเลยเด้ สองชนิดอยู่นำกันเลย ชนิดนี้ก็กินได้คือกัน แต่ว่าชนิดนี้บ่ค่อยแซ่บปานใด อันนี้ใบใหญ่ อันนี้มันใบใหญ่ มันกินบ่ค่อยแซ่บเด้อันนี้ แต่ว่าอันนี้ก็แซ่บใบมัน ถ้าเอาไปกับอันลาบปลาอิหยังแบบนี้โคตรแซ่บเลย จ่อยโคตรมักเลย แต่อันนี้แซ่บกว่า อันนี้เฮาเอาไปซุป โอ้โห อันนี้แท้เขาเจ้าบ่กินดิบ อันนี้อันนี้แท้ก็บ่กินดิบ เขาเจ้ากินสุก อันผักสลัดแบบนี้ แต่ผักสลัดนี่กินดิบก็ได้กินสุกก็ได้ อันใบใหญ่ <laughs> เดี๋ยวจ่อยสิพามาเบิ่งอยู่เทิงอีกทุกคน ผักสลัดหลายแฮงอยู่สวนนี่เห็นไหมนี่ชนิดใบน้อยที่จ่อยว่า อยู่นี่มีหลายเห็นไหมอืมอันนี้เบิ่งมีแต่ฮอยคนเด็ดเพราะว่าเขาเจ้าก็เอาไปกินเด้อืมมีชนิดใหญ่นะขุดอยู่หั่นอืมมีดอกไม้งามงามทุกคน ดอกไม้ ดอกไม้อะไรทำไมถึงงามแบบนี้ ขุดแจ้งนี่นะอืมอืมทุกคนที่ขุดมันต้นอยู่นี่แหละ แม่จะว่าขุดอยู่นี่ว่างั้นวันนี้ก็แบบวันที่จ่อยมาขุดหมากมันแก้วซะก่อน เนี่ยสิได้ทางก่อนทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวทางอันก่อนได้แล้วจังถ่ายให้เบิ่งมือ และทุกคนแม่ของจอยก็เริ่มขุดแล้วมักมันต้นมักมันมักมันนี่แล้วจอยถ่ายให้เบิ่ง มันเป็นจังไดอันนี้ก็แม่นย่างในอยู่บ้านจอยว่าย่าง มามาสู่มักมันต้นนี่เอาไหมสาน เอาไหมอันลำนออันอิหยังพวกนั้นแหละมาสาน ได้มาละมักหนึ่ง มักมันก็ยังบ่ใหญ่ได้เพราะว่าก็ปลูกได้ ได้ปีหนึ่ง ยังไปเฮ็ดฮอดปีได้แปดเก้าเดือน ปลูกยังบ่ฮอดปีเถื่อมันก็เลยยังบ่เป็นเพราะอันนี้มันอันนี้มันบ่แม่นมักมันที่เขาเจ้าอันขายอันแบบชนิดที่เขาเจ้าขายชนิดเขาเจ้าขายต้นน้อยนี่ต้นอันนี้ต้นมันใหญ่ใหญ่ แม่ใจก็ขุด ขุดแล้วดึงเอาทั้งกกเลยเดี๋ยวบ่ได้ ขุดไปทุกกระหากแล้วดึง นะมันที่ชนิดเขาปลูกขายฮะต้นน้อย แต่ว่าอันนี้ต้นใหญ่แต่ว่าต้นใหญ่นี่ก็ เขาก็ขายได้ดอกแต่ว่าต้นใหญ่ส่วนหลายเขาจะบ่ปลูกกันมันมันขุดยาก อันนี้มีแต่ปลูกแบบไปเกลือหมูเกลือเป็ดเกลือไก่ อันนี้หากใหญ่ดิ คือเป็นตะวานอยู่ หากยาวยาวแหงอันนี้แต่ว่ายังบ่หมดเถื่ออันหมากเมื่อกี้หมากยาวนี่ นี่ ต้นมันอยู่จังสัน ทุกคนเดี๋ยวจอยกันสิขุดก่อนนะทุกคนนี่ เสียมของจอยนะจอยกันสิไปหาขุดเบิ่งอันนอกกล้วยงามงามนอกกล้วยป่า อันเสียมของจอยสิไปขุดเด้อ เสียมเดียวขุด ขุดมักมันเดี๋ยวจอยกันสิไปขุดก่อนทุกคนเดี๋ยวแล้วมาตอนถ่ายจอยจังสิถ่ายให้เบิ่งมือได้เพราะว่าคลิปมันก็ยาวแฮงไปเบิ่งกันเลย และทุกคนตอนนี้ก็หอนแฮงเบิ่ง โคตรหอนเลยว่ะ หากะขุดมันต้นแล้ว เอ้ยก็คือเก็บมันต้นใส่ถุงใส่ยางจะไปเปไปเหือนหลายๆอยู่เด้ มันหักหักหน่อยเพราะว่าเขา ปลูกยังบ่ได้ฮอตปีสามปกติมัน มันต้นอันนี้เขาปลูกได้สองสามปีเขาจังมาขุดมันจังหักเยอะอันนี้เขาปลูกยังบ่ฮอตปีสามมาขุดมัน มันหักเยอะแล้วเดี๋ยวนี้แต่หากว่าไปเป็นหลาย แม่ของจอยเอาใส่ยาง แล้วปีเต็มยางไอ้เอาใส่ธงจอยสปีเด้อ หอนแหง เหือแตกเหือแตนจนแบบ เช็ดน้ำเหือบ่ทานหอน คันเฮามัวคันจอยมัวถ่ายคลิปเมื่อกี้บ่ขุดจักเทื่อก็บ่แล้ว ตอนนี้จอยก็ต้องได้ขุด แดดมันก็เริ่มลึบแบบลึบอยู่อันเมฆละ เอาเย็นหน่อยนึง จอยสิได้เปทงนี่ละอืมอืมทุกคนแบบนี้แหละ มักมันต้นงามว่ะหักจะคุมลายมืออยู่แต่นี่ ใจสิได้เปลี่ยนอยู่ถงไปเดี๋ยวไปบักมักปีบอลกว่าเนาะความงาม
บักสังบ่เลิก
บ่เลิกอย่ามักเปียกะแม่น
นั้นเขาแพงไปส่งมาก็ยังอยู่ยัง
อยู่กันนะอืมอันนี้พอแล้วทุกคนเดี๋ยวจะสิได้ปีดิมายกมือปีก่อนอืมเอาขุดตอนแถวนี้มึงคือกับหมูป่ากินเลย <laughs> เสียมหนึ่งได้ไปสอดไว้หันอันหนึ่งเนาะ
มันโทรได้ยังไง
อืมอืมกันมักมันแก้วเอาไว้ปลูกปีหน้าอืมนี่มักนี่อ่ะยกอืมหนักแฮงอืมแม่ของใจกับเปอันนี้ไปบัดนี้แม่ใจกับสิได้เปทุกคนใจกับสิได้เปคือกัน
อืม
ได้อยู่ดอกได้เยอะ
อืม
มาเดี๋ยวจับสิทงกูไหม
เอาไปในเสียง
อืมอืมโอ้ทุกคนเดี๋ยวจอยสิลุกก่อนอึดหาเสียมไปหมดแล้วฮ้อนอันนี้เราก็จะได้ลงไปเราจะได้ไปเถียงหน้าแล้วทุกคนฮ้อนแฮงโคตรฮ้อนเลยหนักอยู่เด้อืม <laughs> ฮ้อน เดี๋ยวเดี๋ยวเสียมไว้อยู่นี่อันหนึ่งทุกคน มากูเอาไว้ไหม มึงไปเยอะ เสียมเอาไว้อยู่นี่อันหนึ่งปกติเอามาก็เอาไว้อยู่นี่อันหนึ่ง เพราะว่าเวลามาขุดมันต้นมันอยู่นี่ได้สบายนี่เอาไว้อยู่นี่ ส่วนไว้อยู่ขนาดเสื่องไว้เดี๋ยวคนสิลัก อืม อันนี้ก็ยุน อืมมีตัวถาก <laughs> ถากครบ ผ่าเอาแล้วนะ อืม มันเดี๋ยวก็จะได้ไป ไปเฮือนไปเถียงนา หอนแหงเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศอยู่เรียบทางให้เบิกนะทุกคน แดดมันก็เริ่มอ่อนลงแล้วบ่ห่อนมันเดินในห่อนแต่อยู่เทิงพุ่น แคมเอามือนั่นเอาอยู่แต่สลุกสามว่าคือว่าหยังลายจ้ะ จะเอาลงไปป่าตึ๊บเหมือนว่า หอน โคตรหอนเลยว่ะ แถวนี้ก็เป็นขุดเป็นคือกัน แถวนี้ก็ก้อนหินแต่อันนี้จะเอาสบายอยู่มันภู <laughs> ว่าสบายกับว่าสบายล่ะขุด
นี่เอาผัก
เอาเลย
นี่
ผักเออ เบอร์ฟาดทุกคนเมื่อกี้แม่จะเอาเกาะไว้นี่บ้าง อืมจะเอาไปใส่ซุปหมู อันนี้ไปใส่ซุปหมูเพราะว่า สู่ขวัญไม่พอมื้อแลง โอ้ย ป่าไม้ที่เขียวงามอุดมสมบูรณ์ มีผักมีแนวกินหลายอยู่น้ำห้วย ไปฟาดอัน โอ้ เมื่อนี่ก็เพิ่นแฮงงามคนบ่ลาวเฮ็ดสวน ที่ทางนี้คนลาวเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังมันกับป่าอ่อน เมื่อห้วยเนื้อเพิ่นงามเลย มื้อหน้าสิพามาโละ อยู่นั่นก็ห้วยลงไอ้พุ่น วันนี้มันบ่อนล้อมหัวเอาหมื่น บ่อนล้อมหัวตงวดควายไปงัวควายมา เขาสวน อันนี้ต้นนี้งามงาม อ่ะมักปีอยู่หันเมื่อกี้ว่าเจ้านี่เห็นหันนี่แต่กเห็นแต่ก้นมัน ทุกคนเมื่อกี้เจ้าว่าจะเอามักปีอยู่นี่ล่ะ อยู่นั่น มันจะสิหยอให้เบิ่ง <laughs> หยอเขาเคยเลย นี่เห็นอยู่นี่ นี่อันอยู่นี่ ปลายมือนี่พอดีอันนี้มักปีกำลังจะออก งามงามแต่ว่าแม่จอยบ่เอาละเพราะว่าอยู่เพื่อนก็มีสองหน่วยละ อายเอาไปสองหน่วยละ เอาไปก็กินบ่หมดเอาไปหลาย ไปถิ่มซื่อๆนี่ก็สิได้ไปเลย นี่หนออยู่นี่ก็งามงาม เมื่อเนื้อผุนห่วยโอ้เป็นตะทายงามว่ะแต่ว่าขี้หยานเมื่อผู้เดียว หยานหมูป่า เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวอัน คลิปตัวนี้เดี๋ยวจอยจะได้ขอพอสำนีด้วยทุกคนเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอจบสำนีฝากกดไลค์กดแชร์จอยเด้อเดี๋ยวมื้อหน้าจอยสิถ่ายอยู่ในหัวอยู่ในอีกทางให้เบิ่งกันอย่าลืมเข้ามาเบิ่งมากดติดตามให้จอยเด้อวันละกระปายบ๊ายบาย